ปริมาณแล้วก็ประโยชน์ที่จะเอาไปใช้ อะไรอีก
แล้วก็ มีวิธีการออมเงินยังไงบ้างคะ
ก็ธรรมดาอย่างของพี่นะที่ตลาดเนี่ยเขาจะมีธนาคารออมสินอะมารับฝากทุกอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ เขาจะมาเดินเก็บสมุดเลยที่เราไม่ต้องไปธนาคารอะเขาจะเปิดสมุดไว้แล้วก็มีคนมาเดินเก็บเราก็จะค่อยๆออมเอาไว้ ทุกอาทิตย์แล้วก็มีตัวอื่นด้วยเช่นออมทรัพย์ก็อยู่กลุ่มออมทรัพย์ของหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีอีกเยอะแยะเลย เก็บทีละนิดทีละหน่อยแต่ไม่ได้ทีเยอะอะไรอย่างงี้หรอกก็ค่อยๆเก็บ
แล้วก็สถาบันการเงินไหนคะที่ที่ใช้ฝากอะค่ะ
ออมสิน
แล้วก็มีวิธีการใช้เงินใช้จ่ายยังไงคะ
ก็ใช้ที่จำเป็นหน้านี้เนาะเศรษฐกิจมันอย่างเงี้ย ก็ใช้แต่ที่จำเป็นแล้วก็ แบบที่เออจำเป็นแล้วก็มีประโยชน์จริง
ขายสอง แล้วพี่คิดว่าการออมเงินเนี่ยค่ะ มันดียังไงคะ
ๆก็ดีสิ เออก็เพื่ออนาคตใช่ไหม ที่เราเผื่อเราจะไปรู้เหรอแก่ไปเราสมมติกรณีมีลูกก็จริงแต่เราหวังพึ่งเขาไม่ได้ใช่ไหมแก่ไปเกิด ใช่ไหมถ้าเราไปไว้ตอนแก่ ยิ่งเราไม่ได้รับราชการเราไม่มีเงินเดือนเกษียณเงินเดือนเงินดาวเงินเดือนอะไรอย่างนี้ด้วยเราก็ต้องออมเอาไว้ใช้ตอนแก่ ไว้เพื่อทุนการศึกษาลูกไว้อะไรเงี้ย
แล้ว
จบ
แล้ว การออมของพี่มีจุดประสงค์อะไรคะ เพื่ออะไร
ก็ บุตร
เพื่ออะไรนะ
บุตร จดไม่ทัน จบแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม จบ
ขอบคุณ ขอบคุณ
<laughs>